สวัสดีครับพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ให้กับพ่อใหญ่กานต์แหน่เด้อครับ
สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้พ่อใหญ่กานต์พามาติดตามผลการใส่ปุ๋ยสูตรระเบิดรวงข้าวผสมยูเรียพี่น้อง 2-1 นะครับเนาะ มันจะได้ปุ๋ยสูตรไหนออกมาก็ซ่างมัน เพราะว่าอย่างน้อยก็ปุ๋ยยูเรีย 1 ส่วน ปุ๋ยสูตรระเบิด 2 ส่วนนี่ เป็นปุ๋ยสูตรระเบิดรวงข้าวอยู่แล้ว ข้างหลังจะ 20 หรือ 25 30 ก็โอเคแล้วพี่น้อง เพราะว่ามันได้กินอาหารสมบูรณ์พูนผลอยู่แล้ว อาหารครบทุกห้าหมู่อยู่แล้ว ถ้าเป็นคนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ โทรศัพท์มา จักไผโทรมาเนาะครับเนาะ ครับผม
สวัสดีครับ อาจารย์กานต์ใช่ไหมครับ
ครับผม
พอดีผมดูทางยูทูบอะ อาจารย์มีปุ๋ย ไอ้ปุ๋ยรับรวงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ ปุ๋ยสูตรระเบิดรวงข้าวครับ เอา ต่อพี่น้อง พอดีเอฟซี เพื่อนเกษตรกรชาวบุรีรัมย์เพิ่นโทรมาสั่งปุ๋ยสูตรระเบิดรวงข้าวพี่น้อง กระสอบละ 700 บาทหั่นละพี่น้อง ถ้าเป็นเอฟซีพ่อใหญ่กานต์ พ่อใหญ่กานต์เอามาแบ่งปันให้กระสอบละ 700 บาทพี่น้อง ราคารวมส่งเด้อนี่ เฉพาะโซนภาคอีสานพี่น้อง คนอีสานบ้านเฮาเนาะ เอาไปใส่กันพี่น้อง ต้องฟ้าวใส่แล้วล่ะพี่น้อง เพราะว่าอย่าให้มันเลยวันที่ 20 25 เนาะครับเนาะ เพราะว่าอายุข้าว 105 มันจะครบกำหนดก่อนข้าวออกดอกออกรวง 1 เดือนพี่น้อง เร่งใส่ แต่ว่าถ้าเฮาใส่โดยผสมยูเรียก็ใส่ได้ บ่เป็นหยังพี่น้อง หลังวันที่ 25 ก็ได้ ถ้าเฮาบ่ได้ผสมยูเรีย ถ้าเฮาผสมยูเรีย ถ้าข้าวเฮาบ่งามนี่ เฮาต้องผสมยูเรียพี่น้อง ผสมยูเรียจักหน่อยหนึ่ง 2-2-1 หรือ 1-1 จังซี่เนาะ เพราะว่าจังใดต้นข้าวเฮาก็จะได้สมบูรณ์พี่น้อง เอา ต่อพี่น้องนี่ ตะกี้พ่อใหญ่กานต์ยืนพู้นมันตากแดดฮ้อนโพดพี่น้อง พ่อใหญ่กานต์หลบเข้าฮ่มแล้วไฮ่หนองอะ มันบ่มีกกไม้ พ่อใหญ่กานต์เอากกไม้ออกเบิด มาเบิ่งไฮ่นี่พี่น้อง ไฮ่เทิงๆ นี่ เดี๋ยวจะว่าไฮ่เทิงๆ งามบ่น้อนี่ อันนี้ไฮ่เทิงๆ พี่น้อง ไฮ่เทิงๆ อยู่เทิงๆ แฮ่งงามเด้พี่น้อง นี่ แฮ่งงามพี่น้อง เบิ่งปลายข้าว เบิ่งรวงข้าวติล่ะ เบิ่งปลายข้าวติล่ะพี่น้อง เห็นบ่ ตะกี้เพิ่นว่าข้าวพ่อใหญ่กานต์คือบ่งาม ห่างบลางคางเข่งน่ะแน่พี่น้อง เพราะตอนนั้นพ่อใหญ่กานต์ตัดนำเนาะครับเนาะ มันก็จะออกมา ถ้าข้าวเฮาตัดนี่พี่น้องต้องเข้าใจอยู่อย่างหนึ่ง ถ้าข้าวเฮาตัดนี่มันจะโผล่ออกมาต้นเดียวได้ เวลามันถอดยอดมาใหม่ๆ นี่ มันจะโผล่ออกมาต้นเดียวพี่น้อง ข้าวมันก็ยังบ่ทันได้แตกกอแตกเหง้าเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าพอมาตอนนี้พี่น้อง พอมาตอนนี้ เบิ่งติล่ะ น้ำบ่เห็นเลยพี่น้อง บ่มีช่องว่างเลย แน่นตึ๊บพี่น้อง เอ้า โทรมาอีกแล้ว เดี๋ยวเด้อพี่น้อง อ๋อ ครับผม ต่อครับ ต่อ โทรมาสั่งปุ๋ยคือกันพี่น้อง ชัยภูมิ ก็นี่แหละครับพี่น้อง ก็เพื่อนเกษตรกรเฮาก็หาปุ๋ยราคาถูกพี่น้อง แต่ว่าให้มันมีธาตุรองอาหารเสริมที่มันครบคุณค่าทางความต้องการของต้นข้าวพี่น้อง บ่แม่นว่าธาตุรองจะบ่สำคัญ สำคัญเบิดพี่น้อง มันได้กินแต่ธาตุหลักก็บ่ได้ มันต้องมีธาตุรองแบบอาหารเสริมนี่พี่น้อง บ่ว่าปุ๋ยธาตุหลักหรือปุ๋ยธาตุรองสำคัญเบิด ดีเบิดพี่น้อง ขอให้มันครบสูตรของมันเนาะครับเนาะ ขอให้มันครบสูตร นี่ครับพี่น้อง ข้าวนาห้วยเด้อนี่ มาติดตามผลพี่น้อง เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์พาไปเบิ่งไฮ่เทิงๆ พี่น้อง มาติดตามผลว่าข้าวพ่อใหญ่กานต์หว่านปุ๋ยสูตรระเบิดรวงข้าวไปแล้ว เป็นจั่งใดน้อพี่น้องนะ พ่อใหญ่กานต์ถ่ายให้เบิ่งเนาะครับเนาะ นี่ครับ แหม มาทางพี้แล้วเนาะ มันฮ้อน <laughs> พ่อใหญ่กานต์หาหลบไปมุมฮ่มอย่างเดียวเด้อพี่น้องนี่ แดดเริ่มออกแล้วพี่น้อง แดดจ้า แดดกับฝนก็บ่ตกพี่น้อง หลายมื้อละ เป็นอาทิตย์ละฝนบ่ตกพี่น้อง ดีที่ว่าตอนนี้น้ำนามันอิ่มโตเนาะครับเนาะ น้ำมันก็ไหลแล้ว นาห้วยเนี่ยน้ำมันไหลลงคลองต่อไฮ่ จากไฮ่ต่อไฮ่เทิงๆ ของเพิ่นมาพุ้นละ ของพ่อใหญ่กานต์ก็เต็มเบิดแล้ว นี่ครับ นาห้วย นาห้วยครับพี่น้องนี่ นาละห้วย เห็นแต่ปลายข้าวพี่น้อง เห็นแต่ปลายข้าวเบิด เต็มไฮ่เบิดนา พ่อใหญ่กานต์พอใจอยู่อย่างหนึ่ง ปีนี้นี่ ข้าวพ่อใหญ่กานต์ตอนแรกนี่ พ่อใหญ่กานต์มาเบิ่งใหม่ๆ นี่ พ่อใหญ่กานต์ว่าจะบ่ได้กินข้าวบ่น้อ ข้าวคือขี้ร้ายคักว่า บ่งามแน่ๆ แต่พอมันก็คือที่ว่ามันบ่งามก็คือมันบ่ได้ใส่ปุ๋ยสูตรเริ่มต้นพี่น้อง ปกติใส่ปุ๋ยสองเทื่อเนาะ พอเฮามาใส่ปุ๋ยรอบเดียวนี่ มาใส่เดือนกันยาพี่น้อง เฮามาใส่เดือนกันยานี่ ข้าวมันก็ออกเหลืองบัดนี้ ข้าวเพิ่นอยู่ใกล้เคียงนี่เพิ่นใส่ปุ๋ยรอบแรก ปุ๋ยสูตรเริ่มต้นไปแล้ว ข้าวเพิ่นก็เขียวงามพี่น้อง เพิ่นก็มาถามพ่อใหญ่กานต์ว่าข้าวพ่อใหญ่กานต์คือบ่งามบัดนี้ แต่ว่ามาฮอดตอนนี้พ่อใหญ่กานต์พอใจคักพี่น้อง ใส่ปุ๋ยรอบเดียวประหยัดต้นทุนไปเป็นหมื่นพุ้นเนาะครับเนาะ อย่างน้อยก็ 10,000 ละประหยัดต้นทุนพี่น้อง แต่ว่าของเทิงๆ เพิ่นใส่ปุ๋ยเร็วพี่น้อง ปุ๋ยเริ่มจางละ ของพ่อใหญ่กานต์งามกว่าละบัดนี้ ของพ่อใหญ่กานต์งามกว่าละ หญ้าก็บ่มีพี่น้อง เพราะว่าของเพิ่นก็หญ้าก็หลายเนาะครับเนาะ ข้าวเริ่มเหลืองแล้ว ของพ่อใหญ่กานต์ก็ยังเขียวเสมอ เขียวดนพร้อมเด้พี่น้อง มันน่าจะเป็นอิทธิพลในส่วนของการใส่ปุ๋ยรองพื้น ใส่ปุ๋ยหมักรองพื้น ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนำพี่น้อง เฉพาะไฮ่นี่ ไฮ่เทิงๆ สองไฮ่เทิงๆ นี่ พ่อใหญ่กานต์ใส่สามกระสอบพุ้นนี่ 3 ไร่ ไร่ละกระสอบเลยพี่น้องนี่ ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดอะ <laughs> ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดอะ ต้นข้าวนี่แข็งแรงเด้พี่น้อง ต้นข้าวแข็งแรง เบิ่งต้นข้าวติล่ะ แข็งแรงพี่น้อง แข็งแรง ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจอยู่พี่น้อง เป็นที่น่าพอใจอยู่ เอา คลิปนี้พ่อใหญ่กานต์พามาเบิ่งพี่น้อง ข้าวนาห้วยเนาะครับเนาะ จากผลการติดตามผลในส่วนของการใส่ปุ๋ยสูตรระเบิดรวงข้าวผสมยูเรียนะครับเนาะ ได้ 15 16 17 17 18 มื้อพี่น้อง มื้อนี้ 18 มื้อละ 17 18 มื้อละเนาะครับเนาะ ข้าวก็ยังเขียวตั้งตรงอยู่พี่น้อง ก็ถือว่าโอเคอยู่ ความสมบูรณ์ของต้นข้าวเนาะครับเนาะ มันจะพอดีกับช่วงข้าวถอกพอดีเลย นี่ครับ ไผสนใจก็สั่งได้เด้อครับเด้อ ปุ๋ยสูตรระเบิดรวงข้าวยังทันใส่อยู่พี่น้อง ต้องฟ้าวใส่จักหน่อยเด้อ เพราะว่ากว่าจะสั่งได้ พอสั่งพ่อใหญ่กานต์ พ่อใหญ่กานต์ก็ต้องส่งคิวให้กับรถ รถก็ต้องรอ บางที 2-3 มื้อพุ้นเด้ ถึงจะไปฮอดพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็ฟ้าวสั่งพี่น้อง ก็ปุ๋ยกระสอบละ 700 บาท ทั่วภาคอีสานพี่น้อง ส่งราคา 700 บาทเนาะครับเนาะ พร้อมส่งเลยเด้นี่ ราคาพร้อมส่ง 700 บาท บ่มีที่ไหนดอกพี่น้อง ซื้อแบ่งปัน ราคาแบ่งปันเอาไปใส่โลดพี่น้องเนาะครับเนาะ ปีหนึ่งให้มันผ่านไปปีนี้ซะ ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่พี่น้อง ราคาจะขยับขึ้นหรือจะขยับลงก็ค่อยว่ากันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เอา คลิปนี้พอส่ำนี้ครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ